เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรพระประแดง ได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุนะครับ มีรถบรรทุกพลิกคว่ำบริเวณทางลงถนนสุขสวัสดิ์จากสะพานภูมิพล จากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ พบเป็นรถบรรทุกสี่ล้อขนาดเล็ก อีซูซุสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน สี่เจ็ดเก้าสาม กรุงเทพมหานคร ทางนี้รถบรรทุกคันดังกล่าวนะครับ วิ่งมาจากอำเภอบางพลีเพื่อไปส่งของที่เขตราชบูรณะ โดยมีนายทองอาบนะครับศรีลาลัย อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ และพนักงานติดรถส่งของอีกสองคน ซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คาดว่าสาเหตุมาจากยางด้านหลังข้างซ้ายแตกนะครับ ทำให้รถเสียหลักจนไม่สามารถควบคุมรถได้ ทำให้เกิดการพลิกคว่ำ โดยใช้เวลาในการกู้รถบรรทุกที่พลิกคว่ำนะครับ อยู่กว่า สอง ชั่วโมง ส่งผลให้การจราจรติดขัดกว่าหลายกิโลเมตรครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK BRAND บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ